รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม Startup เสี่ยยุคใหม่ในวันนี้ เป็นเทปสุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ ทีม ก็ได้สร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราอย่างยิ่งครับ จนเราได้คัดเลือกทีมที่ผ่านเข้ารอบมา สอง ทีม จากการทำ Elevator Pitch และในสัปดาห์นี้เราก็มาติดตามกันต่อเลยครับว่า ทีมใดจะเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนจะเข้าสู่ความสนุกตื่นเต้น เรามาทำความรู้จักกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สาม ท่านกันก่อนเลยดีกว่าครับ สำหรับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านแรก คุณพิภวัฒน์ ภัทรนาวิก ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านต่อไป คุณเอเดรียน สจวต partner Galaxy Venture ครับ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านสุดท้าย คุณปิยพันธ์ วงศ์ยรา ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์และสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow ครับ คุณผู้ชมครับ เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันเลยครับ คุณณธรอรุณผู้กับ ไอ เอส โอ Base Camp เราไปลุ้นกันดูครับว่าเขาจะนำเสนอได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนเมื่อเข้าถึงรอบนี้ครับ
คนทำ ไอ เอส โอ ทั่วโลกมีหนึ่งล้านห้าแสนบริษัทนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่มี solution ในเรื่องของการจัดการ ไอ เอส โอ บนมือถือ
สวัสดีครับ ผมณธรจากทีม ไอ เอส โอ Base Camp เราเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำงานบนมือถือ ที่จะทำให้บริษัทสามารถส่งออกสินค้าไปได้ทั่วโลก เราทำให้ธุรกิจคุณเติบโตได้มากขึ้นนะครับ จุดแข็งของทีมเราคือผมเป็น auditor ตรวจสอบ ไอ เอส โอ มา สิบสอง ปี บินตรวจทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น บราซิล เกาหลี ภูมิภาคเอเชียนะครับ เรามีที่ปรึกษาเป็นคนญี่ปุ่น เนื่องจากว่าโรงงานในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ เรามีทีมที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ซอฟต์แวร์นี้เรา develop เองนะครับ เรามี dev เองนะครับ เรามีทีมทางด้านการขายดูแลลูกค้า service ต่างๆ เราเองนะครับเพิ่งจะขอการรับรองนะครับ ส่วนของ ไอ เอส โอ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นส่วนของ Software House นะครับ เราขอในส่วนของ บี โอ ไอ เราจะทำตัวเป็น Software House ที่เล็กที่สุด และเป็น Software House คนไทยที่จะไป go inter ในต่างประเทศ เราอาศัยฐานลูกค้าที่ผมได้เข้าไป audit โรงงานต่างๆ โรงงานในบ้านเรามีจำนวนเยอะมาก แต่โรงงานที่สร้าง กำไรให้กับประเทศมากที่สุดคือชิ้นส่วนรถยนต์ นะครับ ผมมี connection กับโรงงานนะครับที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์หลาย ๆ ค่ายนะครับ Honda Isuzu นะครับ General Motors ต่าง ๆ นะครับ เราอาศัย connection ตรงนี้นะครับในการที่จะจะเอาตัวซอฟต์แวร์เนี่ยไปให้กับลูกค้า ซึ่งปัญหาของลูกค้าคือว่าในการทำระบบ ไอ เอส โอ เองเนี่ยมันจะมีเรื่องของความยุ่งยากในการจัดการ แล้วก็มีเอกสารจำนวนมากนะครับ เราเป็นซอฟต์แวร์เดียวนะครับที่สามารถจัดการ ไอ เอส โอ ผ่านมือถือ โดยที่ผู้บริหารไม่จำเป็นต้องเข้าโรงงาน ก็รู้ว่าของเสียเท่าไหร่ ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้หรือเปล่า ลูกค้ามีข้อร้องเรียนไหม มีข้อ complain มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราอาศัยความเป็นมืออาชีพตรงนี้ในการจัดการนะครับโรงงานอุตสาหกรรม ตอนนี้ผมมีลูกค้านะครับในประเทศไทยประมาณ ห้าสิบ โรงงาน ผมไปได้ลูกค้าในประเทศลาว ยี่สิบ โรงงาน ผมเพิ่งไปเขมรมานะครับ ก็เริ่มต้นนะครับได้อีก สอง โรงงานนะครับที่เขมร ในการจัดการ ไอ เอส โอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารนะครับ เรื่องของเครื่องจักร เรื่องของเครื่องมือ ตอนนี้เองเนี่ยฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์เราเนี่ยเราสามารถมอนิเตอร์ค่าไฟมาที่มือถือได้ด้วยฉะนั้นผู้จัดการโรงงานเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า มีการใช้งานไฟไปมากน้อยแค่ไหน รวมถึงถ้าเกิดว่ามีเครื่องจักร breakdown ก็จะทราบทันทีนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นมา อันนี้คือซอฟต์แวร์เรา ในปีหน้าจะมี ไอ เอส โอ เวอร์ชันใหม่ออกมาเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับ เราได้ทำซอฟต์แวร์ตัวนี้ ไอ เอส โอ Base Camp ได้รองรับเวอร์ชันสองพันสิบห้า ไว้เรียบร้อย เราเน้นเรื่องของรูป นะครับ เครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ ในการใส่เข้าไปในตัวซอฟต์แวร์เพื่อใช้งานได้ง่ายที่สุด Business Model ของเราเนี่ยเราใช้วิธีการเรียกว่าเราไปคุยกับหอการค้าที่ประเทศต่างๆ ที่ลาวนะครับ เราไปคุยกับสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับ พูดง่ายๆว่า one certificate เนี่ย one สามารถที่จะใช้ได้หลาย ๆ โรงงานนะครับ ตัว license ของเราเนี่ยสามารถกระจายไปใช้ได้หลาย ๆ ที่นะครับ แล้วก็เราก็มีการติดต่อลูกค้าอาศัยความเป็นมืออาชีพ นะครับ ให้ลูกค้าไว้วางใจนะครับในการพัฒนาซอฟต์แวร์ในส่วนนี้ จริงซอฟต์แวร์นี้เราพัฒนาเรียบร้อยเมื่อต้นปี ปัจจุบันมีประมาณ ห้าสิบ โรงงานที่ใช้งานอยู่นะครับ เรามี วี ซี ที่กำลังจะพาเราไปที่ตะวันออกกลาง นะครับ ก็มีการเติบโตที่ดี แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโรงงานทั้งหมดในประเทศไทย จะมีตลาดอีกมากนะครับ คนทำ ไอ เอส โอ เนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนโรงงานทั่วโลก มันขายได้อีกเยอะ และเราแทบจะไม่มีคู่แข่งเลยในการทำซอฟต์แวร์ตัวนี้ เราได้รางวัลนะครับ Angel in the City นะครับ มี หกสิบ ทีมเข้ามาแข่งขันบ่มเพาะโดยซิป้านะครับ แล้วเราก็ได้อันดับสามนะครับในการที่สามารถที่จะ launch ตัวซอฟต์แวร์นี้นะครับไปให้กับคณะกรรมการ แล้วก็ที่ปรึกษาต่างๆ ได้ตัดสินกันออกมานะครับ เราก็จะไปบ่มเพาะต่อที่ประเทศเกาหลี นะครับ ต่อไปก็ ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ผ่านไปแล้วกับธุรกิจแรก ไอ เอส โอ Base Camp ครับ
ก็เป็นเป็นธุรกิจที่ดีนะฮะแต่ มีโอกาสที่จะจาก Presentation จะเห็นว่าอยากจะขยายธุรกิจออกไปอีกหลายเจ้าคำถามคือต้นทุนของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่และ break even ที่ตัวเอง จะต้องมีเนี่ย มันคือเท่าไหร่ และถ้าเกิดว่าเราต้อง service ต่อไปเรื่อยๆ กับในหลาย ๆ เจ้าเนี่ย capacity ของเราในเรื่องบุคลากรก็ดี หรือต้นทุนที่เราต้องดูแลไปตลอดเนี่ย เราเคยคำนวณพวกนี้ไว้ยังไง
คิดไปแล้วครับตั้งแต่แรก จริงซอฟต์แวร์เราก็ว่าเพิ่งจะทำเรียบร้อยเมื่อต้นปี เราใช้เวลาพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีในการทำ coding ต่างๆ break even เราเนี่ยครับแค่ ยี่สิบ บริษัทเองครับ เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่ ปัจจุบันเนี่ยผม break even ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแค่ในประเทศไทยก็ break even เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่า billing ที่เข้าบริษัทตอนนี้ก็คือตั้งแต่ซอฟต์แวร์เสร็จประมาณ หก เดือน billing ตอนนี้ สาม เท่าไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้เองแหละเราต้องดูเรื่องของการ service ครับ เพราะว่าผมว่า service เป็นเรื่องที่สำคัญ เราเองก็ต้องพยายามตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้า เพราะตอนนี้ผมมีลูกค้ามารออยู่ค่อนข้างเยอะมากครับ ก็ต้องมีการพัฒนาคนพัฒนาโปรแกรมเมอร์ต่อเนื่องไป เพื่อจะตอบสนองความพึงพอใจให้กับลูกค้าให้ดีที่สุด
พักกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป พร้อมทั้งการวิเคราะห์ธุรกิจจากมุมมองของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและการตอบข้อซักถามว่าจะโดนใจคณะกรรมการของเราหรือไม่ สักครู่เดียวครับ
เกิดการสแกนลูกค้าทิ้ง ในขณะที่เราก็ต้องการลูกค้ามาเติม เราจะบริหารจัดการตรงนี้ไงฮะ ผมมีนิยามส่วนตัวของผม ชีวิตคือการลงทุน ผมลงทุนทั้งในตลาดหุ้น ลงทุนในธุรกิจ และที่ขาดไม่ได้คือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้เท่ากับวันที่เขามีเป้าหมาย
มีอยู่ประโยคหนึ่งที่เป็นความเชื่อและความมุ่งมั่นของผม เก่ง กล้า อดทน
อย่าให้จุดเริ่มต้นมากำหนดเส้นชัยของเราค่ะ
บุคลิกภาพการพูดและการแสดงออกที่ดีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วขึ้น
ที่สำคัญคือแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้แก่สังคมไปพร้อมกัน
ผ่านไปแล้วกับธุรกิจแรก ไอ เอส โอ Base Camp ครับ คราวนี้เรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป คุณวรวุฒิกับ Beauty Nista ระบบสนับสนุนให้บริการทางธุรกิจสุขภาพ และความงามครบวงจร ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์กันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมวรวุฒิสายบัวนะครับแบงค์ Beautynista นะครับเดี๋ยวผมอาจจะขอเล่า background ให้ฟังก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมมาอย่างไงนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็น digital agency นะครับที่จะดูแลแบรนด์ในกลุ่มสุขภาพและความงาม แล้วก็ในอุตสาหกรรมอื่นๆอยู่นะครับลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็มีตั้งแต่ขนาดตลาดกลางจนไปถึงขนาดขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ยในช่วงหนึ่งเนี่ยเราได้ไปจอยธุรกิจกับโรงงานผลิตเครื่องสำอางโรงงานหนึ่งนะครับแล้วเราก็ได้ดูแลแบรนด์ที่ถูกผลิตออกมาจากโรงงานนะครับตรงนี้เราก็เลยเห็นโอกาสทางธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นถึงปัญหาด้วยว่าจริงๆแล้วธุรกิจความงามเป็นธุรกิจที่มีอัตราการเติบโตที่สูงนะครับณปัจจุบันเนี่ย market size นะครับอยู่ที่ประมาณห้าแสนล้านห้าแสนล้านเนี่ยก็คือตั้งแต่โรงงาน โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม ทั้งนำเข้าส่งออกนะครับแล้วก็เป็นครีมที่อยู่ตั้งแต่ระดับตลาดล่างถึงตลาดบน เราเห็นว่ามันมีเป็นโอกาสที่น่าสนใจแล้วก็มีตลาดที่เติบโตนะครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้มีคนที่เข้าไปในตลาดนี้มาก แล้วเราก็เห็นว่า สินค้าที่มันออกมาก็จะมีทั้งสินค้าที่มีคุณภาพและไม่มีคุณภาพ เราเลยเห็นว่าระบบ ไอ ที แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยจะสามารถช่วยให้แบรนด์เหล่านี้สามารถที่จะเติบโตได้มากขึ้น เราเลยทำ Beautynista Marketplace Platform ขึ้นมานะครับ โดย Beautynista Marketplace Platform เนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มธุรกิจความงามให้สามารถที่จะเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการของมันก็คือว่าระบบของเราเนี่ยนอกจากที่จะเป็น Marketplace ในการที่จะให้คนมาขายสินค้าแล้วนะครับ เรายังมีส่วนอื่น ๆ ที่ช่วยเข้าไปเติมเต็มในลักษณะของการสอนธุรกิจความงามนะครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Beautynista Academy สมมุตินะครับว่าถ้าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับที่อยากจะผลิตครีม เมื่อก่อนเขาก็อาจจะเข้าไปที่โรงงาน แล้วก็ผลิตครีมออกมาแล้วก็ไปขายผ่านโซเชียลมีเดียแต่ของเราเนี่ยจะทำเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจความงามนะครับ โดยการที่ว่าเราร่วมมือกับโรงงานนะครับ เข้าไปเลือกสูตรพัฒนาสูตรออกมานะครับ เราก็จะเข้าไปช่วยในการพัฒนาแบรนด์ของเขาให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรามีประสบการณ์จากการเป็น digital agency นะครับ หลังจากที่สินค้าออกมาเป็น finish product แล้วเนี่ยเราก็จะเอามานะครับขายในส่วนของช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Marketplace นะครับ Social Media แล้วก็ในส่วนของออฟไลน์ที่เราจะมีการจัดกิจกรรมนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราเพิ่ม value ให้กับลูกค้าโดยการที่ว่าเราจะเข้าไปเชื่อมโยงนะครับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมความงามเข้าด้วยกันนะครับ เรามี blogger network ที่จะเข้ามาช่วยรีวิวสินค้าของคุณนะครับ เรามี Pretty มี พี ซี ที่อยู่เป็น member ของเรานะครับ ที่จะช่วยให้แบรนด์เนี่ยสามารถจะคงไปทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะช่วยในการที่จะพัฒนาแบรนด์ของคุณให้ดียิ่งขึ้น และช่วยส่งออกสินค้าของคุณไปยังต่างประเทศผ่านช่องทางของเรา เพราะว่านอกจากที่เรามีดีลกับโรงงานแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นพันธมิตรกับทางอย. แล้วก็ในส่วนอื่น ๆ ที่อยู่ในธุรกิจความงาม จุดแข็งของเรานะครับ หลัก ๆ แล้วเนี่ยเราไม่ใช่แค่ Marketplace เราไม่ใช่แค่ Digital Agency แต่เรามีผู้เล่นที่อยู่เป็นหุ้นส่วนในทางธุรกิจของเราเนี่ยในหลาย ๆ ภาคส่วนของธุรกิจความงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานทั้งโรงงานของเราเอง และโรงงานพันธมิตร สองก็คือว่าเรามีเครือข่ายของบล็อกเกอร์ เรามีเครือข่ายของผู้ที่จะเข้ามาช่วยผลักดันธุรกิจของคุณ เข้ามาช่วยในการทำแคมเปญทางการตลาดให้น่าสนใจนะครับ แล้วเราก็มี ในส่วนของแพลตฟอร์มนี้ที่จะต่อยอดไปสู่ธุรกิจอื่นๆ Beauty เป็นแค่แพลตฟอร์มแรกนะครับ แต่เราจะขยับไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประกันภัย ธุรกิจ property หรือแม้แม้กระทั่งธุรกิจใดๆก็ตามที่มีความน่าสนใจ โดยใช้ระบบ Marketplace System ของเราในอนาคตนะครับ
ไปชมกันดีกว่าครับว่า คุณวรวุฒิจะตอบข้อซักถามของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วชื่นชมนะผมชื่นชมหมดเลยทุกเจ้า <laughs> นะ เอาประสบการณ์ของความเป็นเอเจนซี่นะฮะผสมกับ connection ในเรื่องของการผลิตเครื่องสำอางใช่ไหมฮะ จนหา channel ให้กับผู้ผลิตแบรนด์ต่างๆ ที่เขาเขาอาจจะเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่อยากจะมีแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองใช่ไหมฮะนะครับทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะถามนะฮะจริงๆเนี่ยคือ ลูกค้าเราเนี่ยนะฮะทุกเจ้าเนี่ย ทำ product เดียวกัน นะฮะคือมันเหมือนกับเป็นเป็นทุกเจ้าก็ใช้บริการของเรานะฮะ สินค้าเหมือนกันนะฮะ เราจะ support ยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เกิดเราไม่ได้มี bias หรือว่าเขาไม่ได้ conflict กับแบรนด์อื่นๆที่อยู่ใน channel ของเรานะฮะ
คืออย่างโดยส่วนมากเรารู้อยู่แล้วว่าถึงแม้เขาไม่ได้ใช้ channel เรา มันก็จะมีการแข่งขันเป็นธรรมดา แต่เรามองว่าเราเป็นส่วนที่เพิ่มเติมให้เขามีโอกาสแข่งขันได้มากขึ้น อย่างที่เราทราบมาดีครับ สมมุติว่าถ้าเป็นแบรนด์ใหม่ที่ no name เลย แล้วขายผ่านโซเชียลมีเดียบางทีคนไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้ปลอดภัยไหม อย.นี่ อย.จริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราขายมันมากกว่าการที่เป็นเว็บที่มีสินค้าส่วนลดถล่มทลาย แต่เราเป็นเว็บที่การันตีคุณภาพของสินค้า เพราะว่าเราไม่ใช่แค่ marketplace เรามีฝั่งโรงงาน เรามีฝั่ง อาร์ แอนด์ ดี เรามีฝั่งที่ติดต่อกับ อย. เพราะฉะนั้นสินค้าที่มาอยู่กับเราเนี่ย เราไม่ใช่แค่ว่าเอาสินค้าอะไรมาเข้ามาใส่ในเว็บไซต์ แต่ต้องผ่านทาง อาร์ แอนด์ ดี เราดูก่อนว่าสินค้านี้ปลอดภัยจริงหรือเปล่า
โอเค ประเด็นก็คือเหมือนกับว่าช่วงแรกถ้าเราต้องการ base ของลูกค้าก็คือแบรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะตันไหมในเมื่อ product มันก็เหมือนกัน
อืม
มันเหมือนว่ามันใหญ่ไม่ได้แล้วพอใหญ่ถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย ไปต่อไม่ได้แล้ว
ปกติในส่วนของธุรกิจของงานมันจะมีอายุของมันอยู่แล้วครับใช่ไหมครับแต่ทีนี้ในสิ่งที่ตัว Beauty Nisa มันเป็นก็คือว่าเราไม่ได้มีแค่แบรนด์เล็กอย่างเดียวจะแบรนด์เล็กจะเป็นแค่สัดส่วนหนึ่งและเป็นแบรนด์ที่ถูก segment มาแล้วเราไม่ใช่รับทุกแบรนด์เอามาอยู่ในของเราเราจะ segment แบรนด์ที่หนึ่งมีโอกาสโตแล้วก็สองเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพจริงๆและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราก็จะดีลกับในส่วนของบริษัทต่างๆที่เป็น merchandiser อย่างเช่น ซี เอ็ม จี สหพัฒน์ในการที่เอาสินค้าในกลุ่มตลาดกลางถึงบนมาขายด้วย
ปัญหาในด้านธุรกิจมันจะเกิดการสแกนลูกค้าทิ้งในขณะที่เราก็ต้องการลูกค้ามาเติม เราจะบริหารจัดการตรงนี้ไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเราจะมีจุดยืนครับว่าเราจะไม่ได้รับทั้งหมด สุดท้ายลูกค้าที่จะเข้ามากับเราสมมุติว่าถ้าคุณภาพเขาไม่ถึงเราจะต้องเอามากรองก่อนเราจะ develop ให้เขาถ้าคุณโอเคที่จะ develop นะครับแต่ถ้าลูกค้าที่คุณภาพถึงแล้วเราก็จะมาจัดการในส่วนอื่นๆต่ออย่างเช่นเรามี blogger network ที่จะเข้ามาช่วยรีวิวสินค้าคุณให้น่าสนใจมากขึ้นเรามีในส่วนของการนำสินค้าเข้าไปอยู่ในช่องทางการจัดจำหน่ายอื่นๆเรามีจัดการสนับสนุนการตลาดอย่างเช่น event marketing ต่างๆถ้าคุณอยากส่งออกต่างประเทศเรามีทีมที่จะช่วยดันสินค้าคุณเรามีลูกค้าที่เป็นเครือข่ายของเราอยู่แล้วที่อยู่ตามต่างประเทศแล้วเขาต้องการสินค้าเราก็จะมีในส่วนของ บี ทู บี ที่เป็นระบบหลังบ้านในการที่จะเข้ามาดูสินค้าตอนนี้มีสินค้าที่น่าสนใจนะในไทยตอนนี้คุณอยู่ที่ดูไบคุณอยากได้สินค้าอะไรไปมันเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะเชื่อม ใน ecosystem ของเราเข้าด้วยกันผ่านระบบตัวนี้
โอเคขอบคุณครับ
หลังจากการนำเสนอธุรกิจของผู้เข้าแข่งขันทุกท่านผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูว่า ผลสรุปของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันต่อกับ Startup เสี่ยยุคใหม่ในช่วงหน้าครับ
ผมมีนิยามส่วนตัวของผม ชีวิตคือการลงทุน ผมลงทุนทั้งในตลาดหุ้น ลงทุนในธุรกิจ และที่ขาดไม่ได้คือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้เท่ากับวันที่เขามีเป้าหมาย
มีอยู่ประโยคหนึ่งที่เป็นความเชื่อและความมุ่งมั่นของผม เก่ง กล้า อดทน
อย่าให้จุดเริ่มต้นมากำหนดเส้นชัยของเราค่ะ
บุคลิกภาพการพูดและการแสดงออกที่ดีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วขึ้น
ที่สำคัญคือแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้แก่สังคมไปพร้อมกัน
ครับ ทั้งสองทีมก็ได้นำเสนอแผนธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เป็นธุรกิจที่ดีนะฮะจาก Presentation จะเห็นว่าอยากจะขยายธุรกิจออกไปอีกหลายเจ้า
จริงๆแล้วชื่นชมนะเอาประสบการณ์ของความเป็นเอเจนซี่นะฮะผสมกับ connection ในเรื่องของการผลิตเครื่องสำอาง
ต้าก็โฟกัสที่ฝั่ง บี ทู บี ดีกว่าโฟกัสฝั่ง บี ทู ซี ใช้ตังค์น้อยกว่าด้วย แล้วก็ให้ service ของ บี ทู บี ที่ขาดในตลาดอยู่
เราไปฟังการวิเคราะห์ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สาม ท่านกันดีกว่าครับ ว่าทั้งสองทีมมีจุดเด่นและสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรกันบ้างครับ
เอาไงดีครับ ไอ เอส โอ Base Camp
ครับของ ไอ เอส โอ ผมว่าเทคโนโลยีเขาเป็นที่ยอมรับนะทำได้จริง
ครับ ครับ
แต่แต่การที่จะจับลูกค้ามากขึ้นเนี่ย
อืม
น่าจะมีโจทย์เรื่อง bottleneck ในเรื่องของ capacity ในการที่จะไปทำเพราะว่ามันไม่ได้จบในครั้งเดียวมันยังต้องมี การดูแลต่อเนื่องไปเนี่ย
อืม ครับ
นะตรงนั้นจะเป็นกับดัก
ดูเหมือนธุรกิจตอนนี้เขาทำได้จริง แล้วไปได้ด้วยดี แต่เขาไม่ต้องการ funding เลยมือดูเหมือนเขาไม่มีการต้องต้อง invest อะไรอีกแล้ว
ผมว่าเขาต้องทำนะเขาต้องการนะแต่เขายังไม่ได้คิดถึง
เขาต้องทำอ๋อ ดูเหมือนเขาเป็นธุรกิจที่ดีนะฮะ ธุรกิจที่ดีทำได้จริงแก้ปัญหาได้ดี
เป็นโจทย์ของการที่จะโตต่อไป
ครับ โตต่อไป scale up ยังไง
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าพอจะโตต่อตลาดยังมีอีกเยอะเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีคนเข้ามาเลียนแบบ
อืม feel ที่เราฟังเนี่ยเหมือนกับเขาเขาพอใจกับสเกลที่เป็นอยู่ตอนนี้ มีมี
ครับ
income เข้ามาใช่ไหมฮะ มีในส่วนที่เป็น service รายเดือนเข้ามา แล้วเขาจะ scale up แบบเป็น Startup ที่เติบโตร้อยเท่าภายใน สาม ปี อันนี้เป็นปัญหาเลยนะฮะว่าเขาจะโตยังไง เคสที่สองนะฮะ คุณแบงค์อ่าคุณแบงค์เนี่ย ฟังดูแล้วแกก็มองตลาดใหม่ ๆ ดีนะฮะ เอาประสบการณ์เอเจนซี่มาผสมกับการเอ่อเชี่ยวชาญในเรื่องของตลาดเครื่องสำอาง
ครับ
ดูเหมือนว่าแกแกจะแข่งกับเอ่อความอยู่รอดของของเจ้าเล็กเจ้าน้อยที่ออกเครื่องสำอางมาแล้วอยู่ไม่ได้นะครับ มาใช้บริการแกแล้วสามารถที่จะเอ่ออยู่ได้คิดคิดว่ายังไง
ของผมผมก็ไม่ Convince มากเท่าไหร่เรื่อง
อืม
บี ทู ซี นะฝั่งบี
ครับ
ทู ซี ของเขาอะที่บอกว่าจะมาขายในตลาดอะไรแบบเนี้ย บี ทู บี อะผมก็โอเค ผม buy ไอเดียของเขา ผมก็อยากรู้ว่าทำไมเขาไม่ได้โฟกัสแค่ บี ทู บี เลย
อืม
บี ทู ซี เขาไม่จำเป็นที่สร้างเว็บมาขายของเอง เพราะในโลกนี้ในประเทศไทยเขามีมีเว็บ
เยอะ
หลายอันที่เป็น
อืม
marketplace อยู่แล้ว ที่เป็นมี traffic อยู่แล้ว
ครับ
เขาอะโฟกัส บี ทู บี ให้ product เกิด แล้วก็เป็น marketing agent
อืม
ให้แบรนด์แล้วก็มาขายผ่านช่องทางที่มีอยู่ ก็เป็นไปได้น่าจะดีกว่า
ครับ
ผมในความคิดของผมเพราะ
ใช่
อืม
ก็จะประหยัดงบด้วย
อืม
เพราะมามาแข่งใน บี ทู ซี มาแข่งใน Mass ก็ต้องใช้ advertising เหมือนเยอะมาก
อืม
เอาตังเนี้ยมาโฟกัส Service บีทู
บีทู
บี
บี อืม
แล้วก็เก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ครับ
ผมว่าไม่ต้องสร้าง Marketplace เองใช้ Marketplace ของคนอื่น
อืม
หลังจากคณะกรรมการได้วิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันจากการนำเสนอของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดแล้ว ผลการตัดสินจะเป็นอย่างไร เรามาลุ้นกันดูเลยครับ
ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ คุยกันหนักหนาพอสมควร เดี๋ยวเราเชิญเขามา ฟังข้อสรุปด้วยกันดีไหมฮะ คุณสองคนทำให้เราลำบากใจมาก <laughs> นะฮะ ก็เป็นนะฮะเป็นธุรกิจที่ดีทั้งคู่เลยนะฮะมีมุมมองอะไรที่ที่เราคิดเหมือนกันฮะในแง่ของ การอยู่รอดในธุรกิจที่ดีนะฮะทั้งคู่โอกาส growth นะฮะอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะฮะแต่ก็เป็นไปได้นะครับสิ่งที่ต่างกันนะฮะในสองมุมของคุณแบงก์กับคุณจุ๊บเนี่ยก็คือคุณจุ๊บเนี่ยจะเป็น niche market นะเล่นกับ บริษัทใหญ่ๆนะฮะที่โยนเงินเข้ามานะฮะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของเขานะครับ ส่วนคุณแบงค์เนี่ยจะเป็น mass นะฮะผู้ผลิต เครื่องสำอางนะครับส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะผมมองในเรื่องของเงินที่จะเข้ามาในลักษณะขององค์กรใหญ่นะฮะผมก็เลยเลือก ไอ เอส โอ Base นะครับ
สำหรับผมผมก็ เห็นว่าสองบริษัทก็โอเค มีไอเดียที่ดี เพราะว่าสำหรับ ไอ เอส โอ ผมก็ห่วงเรื่องซอฟต์แวร์ที่ไม่ robust พอ แล้วก็จำกัดอยู่ที่ manpower ในกรณีที่แก้ สอง อันนี้ได้ก็ผมคิดว่า โอกาสโต ในประเทศกับต่างประเทศก็มีอีกเยอะ ต้อง productize มากขึ้นเนาะสำหรับ Beauty Nista นะ ทำเยอะมาก ผมว่ายังไม่เห็นว่า face เป็นยังไง ส่วนตัวผมก็คิดว่า Beauty Nista ก็โฟกัสที่ฝั่ง บี ทู บี ดีกว่าโฟกัสฝั่ง บี ทู ซี ใช้ตังค์น้อยกว่าด้วย แล้วก็ให้ service ของ บี ทู บี ที่ขาดในตลาดอยู่ บี ทู ซี อ่ะมี Marketplace มันเยอะมาก ไม่จำเป็นที่ Beautynista ต้องสร้าง Marketplace อีกอันหนึ่งมาแข่ง เพราะจะต้องใช้ตังค์เยอะในโฆษณา เวลาขายของขายผ่านช่องทางที่มีอยู่ งั้นผมคิดว่าแก้อันนี้ก็น่าจะ work กว่านะก็มีสองบริษัทต้องเลือกอันหนึ่งก็ผมก็เลือก Beautynista แล้วกันครับ
เอาละครับ คะแนนเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ อีกหนึ่งคะแนนที่จะมีให้แค่หนึ่งผู้ชนะเท่านั้น เขาจะเป็นใคร เชิญลุ้นต่อได้เลยครับ
ทาง ไอ เอส โอ เนี่ยจริงๆแล้วก็ก็มีศักยภาพที่ดี นะครับในตัวในตัวที่ที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้ารายใหญ่ อย่างที่คอมเมนต์ไปก็คือว่ายังมีประเด็นเรื่องของโอกาสในการที่จะต้องธุรกิจต้องขยายตัวขึ้นไปอีกเนี่ยกับการที่เรา rely อยู่บน key man ไม่กี่คน แล้วก็ capacity ที่ต้องไปจัดการต่อ เพราะมันไม่ได้จบแค่เพียงขายของเสร็จ แต่มันต้องมีเรื่องของหลังการขายเข้ามาอีกเยอะ อันนี้ก็เป็นโจทย์ ทาง Beauty เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะทำหลายอย่าง ผมมองว่าเป็น solution สำหรับผู้ประกอบการ รายเล็กๆ หรือที่มีแผนจะทำพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ก็จะเป็นช่องทางของการขาย ช่องทางของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ช่องทางของการผลิต ช่องทางของการตลาด สามารถสร้างสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีโอกาสอย่างนี้อีกเยอะ แต่ขาดปัจจัยที่เป็น solution แบบนี้เข้ามาตอบนะครับ เป็นเป็นการตัดสินใจที่กรรมการทั้งทั้งสามท่านเนี่ยให้ความเห็น เยอะ แล้วก็ตัดสินใจยาก ต้องบอกว่าทั้งสองทีม มีจุดเด่นที่ที่สามารถที่จะนำไปพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการได้อย่างจริงๆนะครับ ทั้งสามท่านก็มีความเห็น ลงมาแล้วนะครับ ก็ ผู้ที่จะได้รางวัล ได้แก่ Beauty ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณวรวุฒิสายบัวจาก Beauty Nista ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอเพียงเราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Startup เสี่ยยุคใหม่มาโดยตลอดครับ ท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังทาง YouTube และพูดคุยเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยสตาร์ทอัพสปิริต สุดท้ายนี้ขอฝากหนังสือ Startup เสี่ยยุคใหม่ ท่านสามารถหาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปครับ สำหรับวันนี้รายการ Startup เสี่ยยุคใหม่ซีซั่นหนึ่งต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ